พวกเราเกิดมาแล้วนะ ควรจะ รู้จักสอนตัวเองให้เป็น เหมือนกับยายแหละ ยายไม่ต้องมีใครมาสอนเลย ทั้งที่ยายไม่รู้หนังสือสักตัว แต่ยายก็ทำได้ทุกอย่าง เพราะยายสังเกตเอา แล้วก็สอนตัวเองเรื่อยมา ตอนอยู่นครชัยศรี ยายสอนตัวเองตั้งแต่เล็กๆ เวลาล้างถ้วยล้างจาน ยายล้างทั้งข้างนอก ข้างใน ถูบ้านก็ถูจนสะอาดหมด พวกพี่ๆเขาถามว่า ทำไมไม่ถูแค่ข้างบน ยายก็บอกว่า ก็อยากถูให้มันสะอาดหมด เห็นไหม ใจของยายมันสอนตัวเอง ให้สะอาดหมดจด ทั้งข้างนอกข้างใน ตอนอยู่กับคุณนายเยียบก็เหมือนกัน ยายเช็ดโต๊ะเช็ดเก้าอี้ ทั้งข้างบนข้างล่าง เห็นอะไรสกปรกเป็นไม่ได้ ว่างเมื่อไหร่ก็ทำให้สะอาดทันที จนทุกคนไว้ใจยาย พอมาอยู่วัดปากน้ำกับพี่สุข เขาให้เตียงเก่า มุ้งขาด เต็มไปด้วยตัวเลือด ยายก็ไม่บ่น เพราะขอแค่ได้ นั่งธรรมะก็พอใจแล้ว ถูกกัดก็จับใส่กระโถน ปิดไว้ แล้วเอาไปปล่อย ทำความสะอาดทุกวัน จนทุกอย่างรอบตัวยายสะอาดหมด ตั้งแต่เล็กๆ ยายก็เป็นอย่างนี้ รักความสะอาด มีระเบียบ อะไรควรทำไม่ควรทำ ยายรู้หมด เพราะยาย สอนตัวเองตลอด จนพอได้นั่งธรรมะระลึกชาติได้ ยายถึงรู้ว่า เพราะบุญจากการนั่งธรรมะในชาติก่อนๆ ทำให้ยายมีปัญญา รู้จัก สอนตัวเองได้ เพราะฉะนั้นนะ ขยันนั่งธรรมะให้มาก จะได้สอนตัวเองได้เหมือนยาย จะได้มีปัญญา รู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ จำไว้นะ สอนตัวเองได้เป็นเรื่องสำคัญที่สุด